ก่อนใช้งานก็เอามาตากแดดก่อนครับ ในนี้มันจะมีแบตเตอรี่อยู่ ก็ให้มันตากแดด แล้วเวลาติดตั้งก็เอาตัวเนี้ย ล็อกกับฐานนะครับ แล้วก็แขวนไว้ได้เลย อันนี้ก็เป็นความยาวโดยประมาณนะครับ ก็คือวางบนรถเก๋งโค้งจากหลังรถนะครับ มาหน้ารถนะ แล้วก็โค้งกลับไปหลังรถอีกหนึ่งที ประมาณนี้ความยาวของไฟ อันนี้หนึ่งชุดจะได้ไซส์ประมาณนี้นะครับ อันนี้เปิดกระพริบพร้อมกัน นะเดี๋ยวลองเปลี่ยนโหมดดูนะครับ นี้เปิดค้าง สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านมาแนะนำไฟประดับโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟประดับระบบโซลาร์เซลล์ จะมีแผงโซลาร์เซลล์เล็กๆแบบนี้มาให้ แล้วก็มีแบตเตอรี่อยู่ข้างในนะครับ แล้วก็มีขาจับมาให้ด้วยนะครับ ขาจับจะมาเป็นสองชิ้นแบบนี้ ไว้ปักลงดินนะครับ กับอีกตัวหนึ่งไว้เสียบอย่างนี้ แล้วก็เอาแผงโซลาร์เซลล์มาใส่ด้านบนแบบนี้ครับ ก็จะใส่ลักษณะแบบนี้ ถ้าทำสวนต้นไม้ก็แปะไว้ที่ด้านบน ส่วนไฟนะครับมีให้เลือกอยู่สามแบบ ตัวนี้ตัวแรกเป็นไฟสีขาว ถ้าอยากได้ความหรูหราก็มาตัวนี้นะครับ ต่อไปอันนี้คือสีเหลืองนะครับ นี่ตัวนี้ก็จะดูทองทอง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบหลากสีนะครับ อ่า จะมาเป็นแบบนี้เลย นี่นะครับ ด้านหลังมีปุ่ม power on off แล้วก็ปุ่มโหมด มีช่องใส่ขาตั้งนะครับ อ่า ให้ดูกันแบบละเอียดเลยนะครับ ด้านหน้าก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์ แล้วก็สายไฟออกมาแบบนี้ครับ นี่คือลักษณะหลอดครับ ความยาวของสายไฟทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า เมตร ส่วนแผงโซลาร์เซลล์จะมีขนาด หกจุดห้า คูณ หกจุดห้า เซนติเมตรนะครับผม แล้วก็จะหนาอยู่ที่ประมาณ สอง เซนครึ่ง ส่วนความยาวของขาจับถึงตัวเครื่องนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ เซนติเมตรนะครับ ก็สนใจแบบไหนนะครับ สั่งได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ